อย่างตรงนี้คุณผู้ชม ตรงนี้สามารถจอดรถได้อย่างต่ำๆก็คือน่าจะ 3 คันในมุมมองของผมนะ ไม่ใช่อย่างต่ำอย่างฟิตๆแล้วกัน 3 คัน ซึ่งหลังนี้นะครับโครงหลังคาอันนี้เนี่ยเราไม่มีเสากลางนะครับ เราเอาเสากลางออกดังนั้นเนี่ยสแปนข้างหน้าจะค่อนข้างกว้างนะครับ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่บ้านส่วนตัวเฉลิมพระเกียรติร.9 หลังนี้เลย ในการสร้างบ้านคุณผู้ชมต้องบอกว่าถ้าคุณสร้างเองนะครับ มีงบประมาณเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยในมุมมองผมนะค่อนข้างเยอะกว่าซื้อหมู่บ้านจัดสรรนะครับในการซื้อหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ต้องบอกว่าต้นทุนเฉลี่ยของหมู่บ้านเนี่ยเขาก็มีการ แชร์กันเรื่องค่าวัสดุค่าแรงอะเนาะเพราะว่าสร้างทีนึงก็หลาย ๆ หลังใช่ไหมครับแต่การที่มาสร้างแบบบ้านส่วนตัวหรือบ้านสั่งสร้างนะครับ ตรงนี้ต้องบอกให้เลยว่าคุณสามารถดีไซน์ได้ตัวเอง เอาความชอบของตัวเองได้เลยนะแต่สุดท้ายแล้วนะครับ budget เนี่ยอาจจะสูงกว่านะซึ่งการก่อสร้างบ้านเนี่ยคุณผู้ชมบางทีสร้างเสร็จแล้วนะครับ ผู้รับสร้างเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำการต่อเติมให้เนาะส่วนมากอาชีพเขาคือสร้างอย่างเดียวคุณผู้ชมก็คือสร้างแบบเป็นหลังอย่างเดียวนะแล้วการสั่งสร้างบ้านเนี่ยต้องบอกว่านี่เลยต้องหาซื้อที่ดินเปล่าๆโล่งๆอาจจะอยู่ไกลผู้ไกลคนนิดนึงคุณผู้ชมนะดังนั้นเนี่ยในการที่จะ เลือกที่จะสร้างหรือเลือกที่จะซื้อในโครงการตรงนี้ก็ต้องตัดสินใจดีๆนะครับหลังนี้คุณผู้ชมเป็นงานที่เราทำการต่อเติมนะก็คือต่อเติมโรงจอดรถเป็นโรงจอดรถแบบเขาเรียกว่าบ้านคนรวยก็คือแยกส่วนจากตัวบ้านออกมาเลยนะครับแต่ในการต่อเติมแบบนี้คุณผู้ชมพื้นที่ของตัวบ้านก็สำคัญเหมือนกันค่อนข้างจำกัดนะครับหมายความว่าในการที่จะ ทำโรงรถเนี่ยจะต้องมีพื้นที่ในการที่จะ ขับรถไปจอดแล้วก็สามารถเข้ามาจอดในโรงรถได้นะครับซึ่งการออกแบบและดีไซน์โรงจอดรถนะครับต้องบอกให้เลยว่าคุณจะต้องทำเผื่อที่จะเข้าไปด้วยนะอย่างเช่นเนี่ยถ้าคุณขึ้นมาจากข้างล่างเนาะอันนี้คือยกสูงมากเลยนะยกสูงจากพื้นข้างล่างคือสูงมากๆนะครับคล้ายๆกับบ้านผมเลยบ้านผมก็ประมาณนี้แหละนะครับยกขึ้นมาประมาณสัก2 เมตรโดยประมาณนะจากพื้นขึ้นมา ramp ตรงนี้นะครับตรงนี้เขาเรียกว่า ramp เนาะที่มัน slope เนี่ย ramp ขึ้นมาเสร็จพอขึ้นมาตรงนี้เสร็จเนี่ย ใช่ว่าคุณเนี่ยจะพุ่งตรงเข้าไปจอดรูนี้ได้เลยนะครับไม่ใช่นะคุณต้องเลี้ยวเข้ามาทางนี้ curve เลี้ยวเข้ามาทางนี้เลี้ยวเข้ามาเสร็จแล้วก็ นะครับหักหน้าออกไปทางแคมป์คนงานตรงสังกะสีเนี่ยแล้วก็ค่อยถอยหลังเข้ามาจอดตรงนี้คุณผู้ชมซึ่งโครงหลังคานี้ด้านหน้าของเขาเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนี้ครับอันนี้คือด้านหน้าของเขานะครับอันนี้คือด้านหน้าของเขาเนาะในการที่จะทำโรงรถต้องดูพื้นที่ด้วยว่าพื้นที่มัน match กันหรือเปล่าหรือมันเข้ากับตัวบ้านหรือเปล่านะครับอย่างถ้าทำตรงนี้ผมมองนะถ้าคุณลูกค้าเนี่ยนะครับจะเอาหลังคาต่อออกมาจากตัวบ้านเลยได้ไหมแล้วก็ถอยหลังจอดเข้าไปในตัวบ้านเลยได้ไหมผมตอบให้เลยว่าก็ได้นะไม่ผิดนะครับหรือจะทำแยกส่วนเป็นโรงจอดรถข้างๆแบบนี้ก็ได้ไม่ผิดนะครับแต่พื้นที่หน้างานเนี่ยจะต้องบริหารจัดการให้เหมาะสมด้วยนะครับไม่ใช่ว่า คุณจะทำ ตั้งตรงนี้ก็ได้ หรือจะตั้งข้างหน้าก็ได้ ถ้าคุณจะขับเถิบมาตั้งข้างหน้าเนี่ยรถก็ไม่สามารถเลี้ยวเข้ามาจอดได้ ตรงนี้จะต้องระวังนะครับ หรือพื้นที่ตรงนี้ผมมองว่าพื้นที่ตรงนี้สวยมากเลยนะ ถ้าเอาโรงรถไว้ฝั่งนี้โอ้โหแจ่มมากเลย แต่ว่าฝั่งนี้ท่านเจ้าของบ้านเลือกที่จะทำการจัดสวนเป็นปลูกต้นไม้ไปแล้วนะครับ ดังนั้นการวาง layout เนี่ยหนึ่งเลยก็คือขึ้นอยู่กับความชอบดีกว่า ในมุมมองของผมนะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ถ้าความชอบเนี่ยนะครับคุณชอบแบบนี้ก็คือจบแล้วนะครับ แต่ถ้า เรื่องที่2นะครับเรื่องของการใช้งานนะครับ การใช้งานเนี่ยในมุมมองของผมคือถ้าคุณถนัดแบบนี้เลี้ยวเข้ามานี้ถอยหลังจอดตรงนี้ได้ ก็สวยงามเช่นเดียวกันนะครับ ด้วยพื้นที่ที่จำกัดเนี่ยนะครับพยายามดีไซน์ให้เข้ากับหน้างานจะดีที่สุดนะครับ อย่างตรงนี้คุณผู้ชม ตรงนี้สามารถจอดรถได้อย่างต่ำๆก็คือน่าจะ 3 คันในมุมมองของผมนะ ไม่ใช่อย่างต่ำอย่างฟิตๆแล้วกัน 3 คัน ซึ่งหลังนี้นะครับโครงหลังคาอันนี้เนี่ยเราไม่มีเสากลางนะครับ เราเอาเสากลางออกดังนั้นเนี่ย span ข้างหน้าจะค่อนข้างกว้างนะครับ ซึ่งหลังคานี้คุณผู้ชมต้องบอกว่า span เนี่ยค่อนข้างยาวนะครับ span มันค่อนข้างยาว แล้วก็เสากลางตรงนี้มันไม่มีนะครับ ซึ่งพอเอาเสากลางออกแล้วเนี่ยสามารถจอดรถตรงกลางได้อีก1คัน ดังนั้นเนี่ยซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางรวมเป็น 3 คัน แบบอาจจะฟิตนิดนึงนะ ซึ่งระยะของการจอดรถเนี่ยโดยส่วนมากแล้วนะ เราจะทำพื้นที่ไว้ประมาณ2เมตร50นะครับ ก็คือ2เมตร50 2เมตร50ก็สามารถจอดได้ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาวัดให้ดูว่า span หลังคายาวขนาดนี้คุณผู้ชมไม่มีเสากลางเนี่ยคุณผู้ชมลองมองเดี๋ยวมันแอนไหม นะตากล้องแอนไหมครับ
ไม่แอ่นครับ
ไม่แอนนะครับไม่แอนทำยังไงถึงไม่แอนเดี๋ยวเรามีสูตรมีเคล็ดลับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตเอาตลับเมตรดึงก่อนนะตลับเมตรเนี่ยนะครับเราจะวัดตั้งแต่ขอบหลังคาตรงนู้นให้เห็นหลังคาเต็มๆก่อนคุณผู้ชมจะได้เห็นว่าเท่าไหร่ อันนี้ขอดึงตลับเมตรดูนะว่ามันยาวเท่าไหร่นะ ลองดูนะครับ ตรงนี้นะครับก็จบที่5เมตรตรงนี้ขออนุญาตใช้เท้าประมาณเท้าผมนะ5เมตรนะครับ นี่5เมตรดึงมาฝั่งนี้ นะครับ ตรงนี้อยู่ที่2เมตร2เมตร60นะครับเป็น7เมตร60นะ7เมตร60จอดได้ไหมจอดได้เพราะว่าคันหนึ่งเท่าไหร่2เมตร50 2เมตร50 2เมตร50รวมเป็น7เมตร50อันนี้ได้7เมตร60จอดได้นะครับจอดแบบฟิตนิดนึงแต่ก็ยังได้อยู่นะครับทีนี้ข้อดีก็คือนะครับเราเอาเสากลางออกใช่ไหมมันก็เลยจอดได้ตรงกลางแต่ว่าข้อควรระวังนั่นก็คือการแอ่นตัวของโครงสร้างคุณผู้ชมนี่มันจะแอ่นตัวข้างหน้านี่แหละทั้งหมดเลย ตรงนี้คุณผู้ชมนี่จะแอ่นตัวตรงนี้ยาวไปเลย นะครับ แต่ว่าอันนี้คือไม่แอ่นตัวเนาะต้องบอกว่าที่มันไม่แอ่นตัวเพราะว่าเราเนี่ยใช้เหล็กอาเสคือเหล็กล่างเลยนะเป็นเหล็กรับโครงสร้างคุณผู้ชมเหล็กรับโครงสร้างนี่คือเหล็กข้างล่างตรงนี้ยาวไปเลย นะครับเนี่ยที่ยาวไปตรงนี้นี่คือเหล็กอาเสนะครับ เหล็กอาเสที่ยาวไปอย่างเงี้ยนะครับเราใช้ความหนาที่เพิ่มจากเดิมนะเพื่อที่จะให้ ความหนาของเหล็กเนี่ยนะครับทำให้เหล็กเนี่ยแข็งตัวแล้วก็ไม่ตกท้องช้างแต่ใช่ว่าคุณจะเพิ่มความหนาทั้งโครงเลยนะถ้าคุณเพิ่มความหนาทั้งโครงเนี่ยมันก็จะเป็นการเพิ่มน้ำหนักของโครงสร้างด้วยอย่างตรงนี้คุณผู้ชมเช่นเหล็กจันทันเนี่ยเหล็กจันทันเนี่ยใส่หนาได้ไหมใส่ได้นะครับไม่ผิดนะครับแต่จะเอาความหนาของมาตรฐานของบริษัทก็กำลังดีนะครับไม่หนักจนเกินไปแต่เหล็กแปร เหล็กแปรด้านบนนะครับเห็นแปรคู่ไหมถ้าคุณบอกว่าคุณจะเอาหนาหมดเลยนะครับ เหล็กแปรเนี่ยวางหลายเส้นมากเพราะเราใช้แปรคู่เนาะอย่างตรงนี้ก็2เส้นแล้วนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 เส้น ถ้าเหล็กแปรคู่เนี่ยมันหนานะครับความหนาจะมาด้วยน้ำหนักที่เยอะดังนั้นน้ำหนักที่เยอะเนี่ยก็จะทำให้เหล็กจันทันเนี่ยนะครับที่รับน้ำหนักของแปรอยู่เนี่ยเกิดการแอ่นตัวได้ดังนั้นตรงนี้จะต้องระวังเลยนะครับทีนี้ต่อมาก็คือเหล็กจันทันเนี่ยก็จะช่วยนะครับเรื่องของเอามาเชื่อมกับเหล็กอเสตรงนี้นะครับซึ่งเหล็กอเสตรงนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องของการรับน้ำหนักของจันทันระหว่างหัวกับท้ายนะครับ ในส่วนของหัวกับท้ายตรงนี้ถ้าคุณไม่ตั้งเสามันมีโอกาสที่จะแอ่นตัวอย่างท้ายเนี่ยนะครับแทบไม่แอ่นเลยเพราะว่ามันมีเสาตรงนี้อยู่ก็คือเสา4x4 อยู่นะครับก็จึงไม่แอ่นตัวแต่ข้างหน้าเนี่ยพอไม่มีเสาแล้วเนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่จะเกิดการแอ่นตัวเนี่ยได้สูงมากดังนั้นจะต้องระวังนะครับเราจึงจะต้องเพิ่มอย่างที่ผมบอกอะเพิ่มความหนาของเหล็กอาเสนะครับของเหล็ก4x2 ข้างล่างเนี่ยเพิ่มความหนาเพิ่มขึ้นบางท่านบอกว่าเอาแล้วเหล็กข้างบนล่ะเหล็ก6x2 ข้างบนนะครับ นี่เหล็ก6x2 ข้างบนตรงนี้นะครับ ถ้าคุณบอกว่าอยากให้เหล็ก6x2 เนี่ยหนาๆเลยได้ไหมนะครับยิ่งหนายิ่งหนักนะครับเหล็ก6x2 ข้างบนตรงนี้เขาไม่ได้ใช้รับน้ำหนักโครงสร้างแต่เป็นการกดทับนะครับเหล็ก4นะก็คือมันวางเทิร์นอยู่ข้างบนเนี่ยดังนั้นเนี่ยถ้าเหล็กข้างบนเนี่ยหนาเยอะน้ำหนักเยอะเหล็กข้างล่างเนี่ยมีโอกาสรับน้ำหนักเยอะเช่นเดียวกันดังนั้นเหล็ก6x2 มันเหมือนแบบเป็นกรอบบัวรอบแบบประดับตกแต่งนะครับไม่ต้องหนามากก็ได้นะ และตรงนี้คุณผู้ชมที่จะต้องหนาเลยคือเหล็กอันนี้เหล็กเสานะครับเสานี่คือขนาด4x4 นะเดี๋ยวผมเอามือเทียบทาบให้ดูนี่4x4 นะครับประมาณนี้เลยนะ4x4 เหล็ก4x4 ตรงนี้คุณผู้ชม เราเนี่ยจะต้องเอาหนาหน่อยเพราะว่าเป็นลักษณะของการรับน้ำหนักโดยตรงนะครับคือเหล็กเสา เหล็ก4x4 2ต้นคู่กันนะครับตัดด้วย4x2 บนล่างนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมี4x2 อีกเป็นเสาคานนะครับตรงนี้ต้องบอกให้เลยว่าแข็งแรงอย่างแน่นอนแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับเรามีการเทปูนนะครับตรงนี้คือการเข้าแบบก่อนนะเทปูนอมตีนเสาแล้วเดี๋ยวเราก็ทำการแกะแบบนะครับแบบตรงนี้เราใช้แบบเหล็กอย่างดีเลยนะและต่อมาคุณผู้ชมเมื่อกี้เทปูนใช่ไหมตรงนี้ยังไม่เทปูนคุณมาดูตรงไม่เทปูนบ้าง คุณต้องดูงานของเราว่างานของเราเนี่ยนะครับเราตีพุกนะครับยึดเกลียวเห็นไหมมีเพจวางด้วยเพจอันเนี้ยนะครับต้องเอาเพจที่สามารถรองรับกับเสา4x4 ได้ดังนั้นมันจะต้องใหญ่กว่า4x4 นะครับแล้วก็ตีพุกลงไปแล้วก็ขันน็อตขันเกลียวรอบด้านเลยคุณผู้ชมมาดูนี่รอบด้านเลยนะครับมีเกลียวรอบด้าน นะครับมีน็อตหมดเลย นะครับตรงนี้ด้วย นี่นะครับ คือทั้งหมดเนี้ยคุณผู้ชมต้องบอกว่านะฮะ ทุกตีนเสาเนี่ยเราจะมีเพจหมดนะครับ ก่อนที่เราจะเทปูนอมแบบนี้ อันนี้คือเราเข้าแบบเทปูนอมเรียบร้อยแล้วนะครับไปดูต้นข้างหน้ากันบ้าง ต้นข้างหน้าทุกต้นเนี่ยนะครับ เราวางเพจแล้วก็ยึดพุกหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนกันทุกจุดเลยนี่ด้วย อันนี้ก็จะเป็น เทปูนอมตีนเสาใหญ่นะครับ ประมาณนี้เนาะทีนี้ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ถ้าคุณเนี่ยจะต้องทำการยึดติดกับคอนกรีตนะครับ ต้องถามก่อนว่าพื้นคอนกรีตเดิมเนี่ยมีเสาเข็มไหมถ้าท่านเจ้าของบ้านบอกว่ามีเสาเข็มก็สามารถวางหลังคาได้เลย แต่ถ้าไม่มีโอกาสเสี่ยงที่หลังคาจะทรุดเนี่ยมีสูงมากเพราะโครงหลังคาเนี่ยขนาดใหญ่ ดังนั้นจะต้องดูเรื่องของเสาเข็มด้วยนะครับ เสาเข็มที่ควรจะลงควรลงทุกๆเสาของหลังคา เช่น เสาแผงด้านหน้า ถ้าเป็นเสาแผงก็แนะนำ2ต้นนะครับ เป็น6เหลี่ยม6เมตร2ต้น ถ้าเป็นเสาเดี่ยวก็ต้นเดียวก็พอนะครับ อันนี้ก็1ต้นนะครับ ก็คืออย่างละ1ต้น1ต้นยาวไปเลยอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับทีนี้ต่อมาเข้าใจเรื่องเสาเข้าใจเรื่องเพจแล้วต่อไปเรื่องของรางน้ำนะครับ รางน้ำคือด้านบนตรงนี้ อันนี้คือรางน้ำสเตนเลสนะครับเนาะที่เราเนี่ยทาสีดำด้านทาสีเหล็กไปเรียบร้อยแล้วนะครับรางน้ำสเตนเลสตรงนี้จะช่วยเรื่องของการรับน้ำเนาะคือหลังคาเนี้ย slope จากข้างหน้าเนี่ยลงข้างหลังจะแตกต่างจากหลังคาที่เราทำที่ติดกับตัวบ้านนะที่ติดกับตัวบ้านคือ slope ตั้งแต่บ้านไปที่หน้าบ้านใช่ไหมแต่นี่คือ slope ลงข้างหลังคุณผู้ชม ดังนั้นเนี่ยรางน้ำก็มีส่วนสำคัญในเรื่องของการรับน้ำนะครับอันนี้คือรางน้ำสเตนเลสนะครับตรงนี้คือท่อระบายน้ำที่เราทำการทาสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่จะเป็นออกมาเป็นสีดำแบบนี้เลยหลายๆหน้างานคงเห็นเนาะ นะครับไปถึงด้านบนเลยอันนี้คือทา1รอบนะครับส่วนที่ยังไม่ทาคือตรงนี้คุณผู้ชมนี่จะอยู่บริเวณตรงนู้นเลยเป็นสีฟ้าๆเลยเห็นไหม เราใช้ท่อ PVC แล้วก็ทาด้วยสีดำนะก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับเรียบร้อย โอเคทีนี้ต่อมาคุณผู้ชมนะทั้งหมดเนี้ยก็คือโครงสร้างของงานหลังคาหลังคาเนี้ยเนี่ยสามารถมุงด้วยแผ่นเมทัลชีทหรือแผ่นไวนิลได้เลยนะครับเพราะว่าเราออกแบบตัวโครงสร้างมาเนี่ยเพื่อรองรับทั้ง2แผ่นหลังคานะลักษณะของแปคู่นะครับแล้วก็ระยะของแปที่ ไม่ห่างกันเนี่ยนะครับจะทำให้งานนะครับของแผ่นเมทัลชีทกับแผ่นไวนิลเนี่ยมุงได้เหมือนกัน slope เท่ากันนะครับเหล็กตรงนี้ยังทำไม่เสร็จนะบางคนอาจจะตกใจว่าเว้นไว้ทำไมยังไม่เสร็จนะครับแล้วก็หน้างานนี้นะครับช่างทำไปแล้วประมาณ5วันนะครับต้องบอกว่างานถ้าเป็นงานหลังคาอย่างเดียวนะไม่มีอย่างอื่นนะจะรวดเร็วแล้วก็เสร็จเร็วนะครับเรื่องของต่อมาคือเรื่องของระบบไฟ ตรงนี้ใช้เป็นไฟกล่องเนาะ ไฟกล่องเราก็เดินไฟให้นะครับเก็บงานให้แล้วก็ทำสวิตช์ปิดเปิดนะถ้าอยากได้สวิตช์ตรงนี้เราก็ใส่เป็นกันน้ำได้นะครับ เป็นสวิตช์กันน้ำนี่ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าบอกว่าอยากจะเดินเข้าไปที่ตัวบ้าน อันนี้จะเดินยากนิดนึงเพราะว่าหลังคามันไม่เชื่อมกับตัวบ้านสังเกตนะมันเปิดโล่งเนาะมันไม่ได้ต่อกัน ถ้าเราเดินท่อไฟลอยเนี่ยมันอาจจะไม่สวยเนาะดังนั้นเนี่ยในการที่จะจ้ำไฟมาตรงนี้ก็ต้องมีเทคนิคเช่นฝังพื้นมาเลยนะครับง่ายกว่าไม้หรือเดินมาจากทางไหนนะครับเพราะว่าโครงตรงนี้มันตั้ง stand alone นะครับหรือตอนสร้างบ้านเนี่ยถ้าคุณตั้งใจอยู่แล้วว่าจะทำหลังคาตรงนี้ คุณก็ให้ ช่างก่อสร้างนะครับ ก่อนจะเทพื้นเนี่ยก็ฝังท่อไฟมารอจุดนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ทั้งหมดนี้คือโครงสร้างหลังคาของ Metal Sheet PU Foam หรือจะเป็นแผ่นไวนิลก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะทำเป็นฝ้าระแนงจะต้องขึ้นโครงสร้างอีกแบบหนึ่งนะดังนั้นใครที่ยังไม่รู้ว่าโครงสร้างฝ้าระแนงขึ้นยังไง ผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ แล้วก็ใครที่ดูคลิปเราอย่างประจำก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ อยากต่อเติม add ไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย หรือโทรที่เบอร์ 0881044888 นะครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ